วิธีดึงดูดรักให้เขาทักก่อนนะครับสาวๆถ้าเกิดว่าคุณมีผู้ชายในสเปคของคุณเนี่ยคุณเจอแล้วคนที่คุณชอบแต่คุณรู้สึกว่าทำยังไงเนี่ยเขาถึงจะทักเราก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนผู้หญิงก็ไม่ได้อยากจะออกตัวไปจีบก่อนถูกปะล่ะผมมีเทคนิคให้ง่ายๆนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการใช้สายตาครับคุณต้องใช้สายตาเป็นคุณจะต้องสบตาเขาอะมันจะมีสายตาอยู่แบบหนึ่งที่ทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เหมือนสนใจเขาจริงๆเป็นสายตาที่มองแล้วยิ้มหรือมองแล้วเซ็กซี่ก็ได้นะครับหรือจะยิ้มมุมปากหน่อยก็ได้ next move หรือการเคลื่อนครั้งถัดไปเนี่ยผู้ชายจะต้องเป็นคนทำแล้วและเขาก็จะคิดว่าเขาอะเป็นคนเข้ามาจีบคุณเองและอย่างที่สองนะครับก็คือเรื่องของพลังงานล้วนๆนะครับอย่างผู้หญิงที่ผู้ชายจะสนใจเนี่ยคือผู้หญิงที่มีพลังงานที่ดีมี energy ที่ดีมีความสนุกอยู่ในตัวผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ใกล้คนนี้แล้วทำไมมันมีความสุขมันร่าเริงมันมีแต่รอยยิ้มคุณจะต้องมีพลังงานนี้นะผู้ชายเนี่ยเขาจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณแล้วเผลอๆนะเขาตกหลุมรักคุณไม่รู้ตัวใครอยากจะเอาแบบจริงจังเลยนะให้เขาเดินเข้ามาจีบคุณแบบว่าไม่พลาดเป้าเลยนะมาอ่านอีบุ๊กของผมสั่งจิตชายตัวท็อปให้เขาชอบเราทันทีบอกถึงเทคนิคที่เจาะลงไปเฉพาะเจาะจงให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจีบคุณก่อนแคปคลิปนี้ไปนะแล้วบอกทางทีมงานผมได้เลยว่าขอรับราคาพิเศษครับ